รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ไม่ใช่กุมารแล้วน้องเป็นอะไร แกให้ใช้คำว่าลูกเทพในการตอบผู้คน
น้องเนาะผู้หญิงมาองค์แรกครับมาตั้งแต่เดือนมีนานะครับน้องชื่อไออุ่นฉายาเขาจะไออ้วน เพราะว่ามันจ้ำม่ำใครไปเห็นนี่ก็เออชอบมาเล่นอะไรส่วนน้องผู้ชายเนี่ยมาทีหลังเอ่อมาประมาณเดือนเมษา นะครับชื่อสุภโชคเขาเรียกว่าโชคเดี๋ยวนี้ยกตัวเองเป็นอาจารย์และเริ่มมีลูกศิษย์
ข่าวปริศนาตุ๊กตาที่แสนน่ารัก พบเห็นคนเดินอุ้มอยู่ตามห้างสรรพสินค้า มีทั้งตุ๊กตาที่เป็นเด็กหญิงและเด็กชายสวมใส่เสื้อผ้าสวยงาม ตุ๊กตาเหล่านี้ถูกบัญญัติคำใหม่ตามความเชื่อว่าเป็นเทพ ตุ๊กตาที่เห็นนี้คืออะไร
ก็เหมือนน้องตุ๊กตา ก็ดูน่ารักเนาะ
อืม
เออ
คือพี่คิดว่าไอเนี่ยมันจะขลังสู้กุมารทองได้ไหมคือมันเหมือนกันปะ
คือจริงๆของเนี้ยมันอยู่ที่ ความศรัทธา คือถ้าเห็นเป็นอย่างนี้มันก็ดูเหมือนน่ารักใช่ป่ะมันก็ดูแบบเออเป็นตุ๊กตามันก็จะคือดูไม่น่ากลัวไง คือบางที่อาจจะดูน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่คิดว่าไอเนี่ยมันใช้เรียกเงินเรียกทองได้จริงไหม
บอกอยู่ที่ความศรัทธาถ้าพี่ถ้าอันเนี้ยถามว่าทำไมพี่ชอบนะเพราะเป็นตุ๊กตาใช่ป่ะ
อืม
อ่าพอพี่เอามาปุ๊บพี่ก็ต้องเชื่อว่าเขาอยู่กับเราจริงใช่ป่ะมันอยู่ที่การเลี้ยงมันอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สร้างมาจากน้ำมันพราย ดินเจ็ดป่าช้า เส้นผม แล้วก็ แต่ละที่ก็มีส่วนผสมของแต่ละแบบไม่เหมือนกันอีก
อืม
ของแต่ละอาจารย์
ครับ
อืม
รู้เรื่องรู้จริงนี้ได้เลี้ยงบ้างไหมครับเนี่ย
เลี้ยงค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่
หลังจากเลี้ยงแล้วชีวิตเปลี่ยนนะฮะ
ก็ เลี้ยงมานานแล้วชีวิตเปลี่ยนไหมมันคนละแบบกันเพราะว่าเป็นการเหมือนว่าถ้าเราเลี้ยงดีดูดีขอดีก็ได้ดีแต่ถ้าเลี้ยงแบบไม่ใส่ใจหรือไม่อะไรมันก็จะมีอะไรมาแปลกๆให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลูกเทพเออพี่เคยได้ยิน
พี่คิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะคล้ายๆกับกุมารทองไหม
พี่ว่าไม่ใช่อ่ะพี่มีความรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ
คือไม่ใช่ของขลังไม่ใช่อะไร
ใช่พี่ว่าเหมือนเป็นของมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
พี่ว่ามันเป็นอะไรครับ เป็นแฟชั่นเป็นของเล่น
พี่ว่าเป็นแฟชั่นของเล่นดารามากกว่า พี่ความคิดพี่นะพี่เห็น
อืม
หลายอย่างนะ
อืม
แต่พี่ว่ามันเหมือนเป็นของเล่นของของเล่นดาราพี่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พี่ได้ยินเยอะเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าขลังจากวัสดุทำเนี่ยเอาอะไรมาทำแต่ไม่ผ่านพิธีกรรมหรือไม่ผ่านความเชื่อมันก็ ดูเหมือนตุ๊กตาทั่วไปอะครับมันต้องมีพิธีองค์ประกอบเข้ามาด้วยถูกไหม ใครทำนำมายังไงถ้าเป็นกุมารเทพชื่อเพราะ แล้วเทพนี้เป็นตุ๊กตาทั่วไปหรือตุ๊กตาที่เข้าพิธีกรรมอีกมันก็หลายๆอย่างนะ
เหมือนเป็นวิญญาณเด็ก ที่ สิงอยู่ในตุ๊กตา อ่า เหมือน อ่าอ่าตุ๊กตาแหละ ไม่คิดเหมือนว่าเป็นกุมารทองเลยเนาะ เหมือนตุ๊กตาที่เขาเอามา เล่นกันเอามา ประดับ ที่นงที่นอน
ข่าวปริศนาท้าหลอนคืนนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาตามข่าวที่เกิดขึ้นในหมู่ของดาราคนดังรวมทั้งพริตตี้ที่มีการนำตุ๊กตามาเลี้ยงมาบูชาแล้วก็เรียกตุ๊กตาเหล่านี้ว่าเป็นลูกของเทพหรือว่าเป็นลูกเทพนะคะซึ่งแล้วแต่ว่าบุคคลนั้นจะเรียกตุ๊กตาเหล่านี้ว่าอะไรซึ่งประเด็นนี้เองในหมู่ของคนที่เชื่อและศรัทธาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าในมุมตรงข้ามของคนที่ยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อนก็บอกว่าตุ๊กตาเอามาบูชาได้อย่างไรซึ่งในคืนนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ ในช่วงหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปไขข้อสงสัยระหว่างลูกเทพกับกุมารทองค่ะว่าแตกต่างกันอย่างไรและกระแสลูกเทพทำไมจึงโด่งดังขึ้นมาห้ามพลาดข่าวปริศนาท้าหลอนช่วงหน้าค่ะ เมื่อมองไปที่ดวงตา หน้าผาก ทรงผม ความแปลกตาที่ปรากฏขึ้นในตุ๊กตาเชื่อว่าต้องมองออกว่าตุ๊กตาเหล่านี้มีความแปลกไม่เหมือนกับตุ๊กตาปกติ บางคนอาจจะกลัวที่ดวงตาเพราะมีทองปะอยู่ ความหมายของทองนี้คือการเบิกเนตร ตรงจมูกเมื่อสังเกตจะเห็นมีพลอยเจาะอยู่ด้านข้าง และตามข้อมือ นิ้วมือ มีเครื่องประดับเป็นทองคำ มีพระและมีของขลังแขวนอยู่ สิ่งที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตุ๊กตาเหล่านี้แม่หนิงผู้ผลิตตุ๊กตาและเป็นผู้ทำพิธี ได้ใส่ดวงจิตเข้าไปในตุ๊กตา แม่หนิงได้บอกกับข่าวปริศนาท้าหลอนนะคะว่านี่ไม่ใช่กุมารทอง แต่นี่คือลูกของเทพ ซึ่งมีความพิเศษแตกต่างจากกุมารทอง ไม่ต้องกราบไหว้บูชา ไม่ต้องถวายน้ำแดง สามารถเลี้ยงเป็นลูกได้ และหากคนเลี้ยงศรัทธาและปฏิบัติดี ลูกของเทพเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือผู้เลี้ยงดูได้
ความผูกพันด้วยอะค่ะ เพราะว่าเวลาเลี้ยงไป เราสัมผัสไม่ได้ แต่อย่างสมมติว่าเราคุยกันอย่างเงี้ย หนูไปเลี้ยงอะอย่างสมมติน้องอยู่เฉยๆกินปูปูติดปากได้ ไปเล่นทะเราอุ้มอยู่อย่างเงี้ย เหมือนน้องไปเล่นทรายก็มันติดเท้าน้องได้
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือลูกเทพค่ะ ที่มีชื่อว่าน้องเพชร ซึ่งเจ้าของก็คือแม่หนิง ในภาพจะเห็นว่าน้องเพชรกำลังเล่นอยู่ในเครื่องเล่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ หากมองผิวเผินแทบจะเหมือนเด็กที่มีชีวิตจริงๆ ราคาของตุ๊กตาเหล่านี้สูงถึงหลักหมื่นถึงหลายหมื่นบาท เพราะเป็นตุ๊กตานำเข้าจากต่างประเทศ มีการเลือกใช้ตุ๊กตายี่ห้อดังๆ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นว่าทำไมต้องใช้ตุ๊กตาราคาแพง ทำไมกระแสลูกเทพจึงเกิดขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เราได้พบกับน้องโบหนึ่งในหญิงสาวที่ตัดสินใจเลี้ยงลูกเทพ ปัจจุบันน้องโบมีตุ๊กตาสามตัวซึ่งทั้งสามตัวผ่านการทำพิธีมาแล้วทั้งหมด และน้องโบยังอธิบายว่าจุดเริ่มต้นมาจากการชื่นชอบตุ๊กตาเป็นทุนเดิม
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ากุมารเนี่ยเขาต้องใส่ชุดไทย ต้องทุกอย่างที่ขึ้นหิ้งบูชาต้องอมีการเหมือนกับว่าต้องถวายของทุกอย่างคือต้องมีบทสวดในการถวายอะไรอย่างเงี้ยคือต้องทำเป็นพิธี แล้วจะมีกฎข้อหนึ่งของกุมารคือเราห้ามวางต่ำกว่าพื้น ถ้าเราจะวางบนพื้นเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีเบาะเพื่อให้เขาอยู่ แต่เหมือนกับว่าลูกลูกเทพเนี่ย คือเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้น จริงๆเขาก็คือการลงดวงจิตแล้วเป็นลูกศิษย์ของเทพ ก็เหมือนกับคนเราธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลี้ยงเขาเหมือนลูก เราจะจับเขาเราจะให้เขานอนยังไงอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ก็คือเรื่องเรื่องความเป็นตุ๊กตาด้วยแล้วก็เป็นลูกเทพด้วย จะเหมือนไม่เหมือนกับกุมารนะคะ
เมื่อสังเกตที่ใบหูของตุ๊กตานะคะ จะเห็นว่ามีการเจาะหูแบบเดียวกับเจ้าของ ซึ่งหลายคนที่มีความเชื่อเรื่องนี้ จะพยายามทำให้ตุ๊กตามีความเหมือนกับใบหน้าของตนเอง ทีมงานได้พยายามเสาะหาข้อมูลจนพบว่าลูกเทพก็ถูกเข้าใจว่าคือกุมารทอง แต่อีกข้อมูลก็ตรงข้ามว่าลูกเทพไม่ใช่กุมารทอง บางข้อมูลบอกว่าลูกเทพคือพัฒนาการของกุมารทอง เปรียบเหมือนเป็นกุมารทองรูปแบบใหม่ ดิฉันอธิบายแบบนี้นะคะ กุมารทองในสังคมไทยที่เชื่อถือกันมานานจะติดภาพเด็กมีจุก ใส่ชุดไทย บูชาด้วยน้ำแดง และต้องวางขึ้นหิ้ง ขณะที่ปัจจุบันกุมารทองรูปแบบใหม่ที่ลบภาพลักษณ์กุมารทองแบบโบราณไปได้อย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือกุมารทองในร่างตุ๊กตาเด็กที่มีความคล้ายคลึงกับเด็กจริงๆ อย่างในภาพนี้ ตุ๊กตาเด็กที่เห็นอยู่นี้ถือเป็นกระแสใหม่ที่เกิดขึ้น แต่ชื่อเรียกมีหลากหลาย บางสำนักเรียกว่ากุมารเทพ บางสำนักเรียกว่ากุมารทองสายแบ๊ว ขณะที่บางสำนักกำหนดชื่อใหม่และเรียกตุ๊กตานี้ว่าลูกเทพ ซึ่งแบ่งแยกเลยว่าลูกเทพไม่ใช่กุมารทอง ดิฉันเดินทางไปหาข้อมูลเรื่องกุมารทองเพิ่มเติมจากสำนักเทพพงศาวดาร พบว่าที่นี่มีการทำตุ๊กตาเป็นกุมารเช่นกัน ซึ่งเจ้าสำนักบอกว่านี่คือกุมารทอง แต่แล้วแต่คนจะเรียกชื่อ ซึ่งด้านหลังของตุ๊กตาทุกตัวจะมีการฝังขวด ซึ่งบรรจุของขลังไว้ภายใน แต่สำหรับที่นี่กุมารเหล่านี้ถูกเรียกว่ากุมารทองสายแบ๊ว
นี่เราก็จะมา เรียกจิตที่เป็นเด็กผู้หญิงลงกับเด็กผู้ชายลงแค่นั้นเองอ่าแต่อย่างของผมเนี่ยมันจะเป็นการ <coughs> ปลุกเสก อืมโดยใช้ คาถาอืมเราจะตั้งรูปตั้งนามเรียกอาการสามสิบสอง ให้มันเสกด้วยคาถาด้วยวิชาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมาเป็นจุติขึ้นมาเป็นเป็นดวงจิตดวงหนึ่ง จะไม่ได้เอาวิญญาณจาก เด็กจริงๆ ที่ตายมาลง ใช่มันเกิดมาจาก คาถาอืมมันพวกนี้มันเกิดมาเป็นโอปติกะ ครับผุดเกิดขึ้นมาเป็นดวงจิตของเด็กเลยอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบเราจะเป็นคนกำหนด อืมแต่ตอนนี้เราจะมีมวลสารที่เขาเรียกว่าเป็นสื่อนะครับสื่อในในในการที่จะเรียกตรงเนี้ยให้ให้มันได้ครบ เออก็คือเราจะมีพวกเนี้ยพวกดินมันเป็นปฐวีธาตุอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยอืม พวกมวลสารต่างๆพวกว่านพวกอะไรเนี่ยที่เป็นของมงคลเนี่ยเราก็จะบรรจุใส่ขวดลงไปถ้าเป็นตุ๊กตาแบบนี้นะพวกเนี้ยอืมเราก็จะจะบรรจุใส่ขวดลงไปอ่ามีผมมีอะไรอย่างเงี้ยอืมดินป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยใส่ในขวด เราก็บรรจุลงไปในตัว เนี่ยมันก็อยู่ข้างในเนี่ย อืม ก็คือเป็นการฝังมวลสารเข้าไปแล้วเราก็ปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
สายใหม่สายแบ๊วเนี่ยที่มาเห็นเออเราพาไปไหนด้วย แล้วมันรู้สึกว่าเออคนคนไม่ได้กลัวคนก็เข้ามาเล่นกับเขา ซะมากกว่ามันก็เลยดูว่าเออมันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับ ในชีวิตของเราไปแล้ว ตอนนี้เนาะ มีอะไรก็คุยกับเขาได้เวลาไม่สบายใจอะไรก็คุยคุยบ่นบ่นไป มันก็สบายใจมากขึ้น เพราะด้วยรูปลักษณ์ของน้องเนาะมันดูน่ารักมันดูไม่ได้น่ากลัว และอีกอย่างคือบางทีอุ้มอุ้มไปเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งอุ้มไป ต่างประเทศ ผ่านตม ตมก็ ไม่สแกนอะไรเลยอ่ะเชิญเลยหิ้วขึ้นไปเลยแล้วก็เออโอเคแล้วก็บอกว่าเออน้องก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนว่าเออ เหมือนจริงๆคือคนเอ็นดูมากกว่ามองดูว่าน้องเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักอันหนึ่งถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ว่าว่าน้องคือกุมาร
ลูกเทพกุมารทอง ความเหมือน ความต่าง ความขลังในความน่ารัก ลองไปฟังมุมมองของเดอะวังค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้สักประมาณสักถอยไปสักประมาณ สองสาม ปีก่อนเนี่ย มันก็เริ่มมีแล้วนะ เป็นกุมารเหมือนกัน อ่า เป็นกุมารและกุมารี แต่ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์จากรูปปั้นที่เป็นเด็กหัวจุกนุ่งโจงกระเบนต้องว่ายน้ำแดงเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาที่ออกเป็นแนวลักษณะหน้าคล้ายกับคนจริงหรือมนุษย์จริงนี่แหละ แต่ว่าก็จะเป็นลักษณะตัวเล็ก
อืม
อ่า จะเป็นแบบตัวเล็กๆ ตัวที่แบบ อ่า สามารถวางเอาไว้ไหว้ตามโต๊ะตามที่ทำงานหรือว่าในที่ร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม
แล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นตุ๊กตาที่ใกล้เคียงกับขนาดเด็กจริง
ค่ะ
ประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่รู้มาแล้วโดยส่วนตัวพี่นะ พี่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยลักษณะการบูชาก็คล้ายๆกัน
อืม
แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าลูกเทพหรือจะเป็นกุมารก็ตามเนี่ย เอ่อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าหากว่าสิ่งนี้เนี่ยถ้าถ้าเอามาแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้ทำให้เกิดเป็นโทษ หรือว่าไม่ได้เป็นช่องทางในการที่จะ เอ่อ ถูกหลอกลวงเนี่ย พี่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แล้วมีความเชื่อหนึ่งด้วยบอกว่าการเอาลูกเทพมาเลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงลักษณะเหมือนเป็นลูกของคนที่เลี้ยงอ่ะจริงๆแล้วมีชีวิตมีจิตใจจริงๆแต่ว่าแค่พูดไม่ได้แค่นั้น
อืม อืม อืม
มันไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
พี่ก็เห็นมาเหมือนกันที่บางคนเขาเขาก็เลี้ยงอยู่ ก็เลี้ยงเสมือนลูกคนหนึ่งเลย แค่อย่างที่บอกคือพูดไม่ได้ ไปไหนก็อุ้มไป
อืมอืม
นั่งรถไปด้วยกัน กินข้าวก็พูดก็คุยกัน เสมือนมีชีวิต
อืม
แต่คราวเนี้ยพอมันเป็นกรณีแบบเนี้ย เอาล่ะ มันก็เกิดคนสองด้าน มันก็ต้องมีคนที่มีมุมมองที่ต่างกันสองมุม ถูกไหม จริงกับเพ้อเจ้อ นี่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันคือมุมต่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนเนี้ย
อืม
อ่า คือคนเชื่อถามว่ามีไหมมีก็ก็มีเยอะ นะ ขนาดพี่เองยังอยากที่จะลองเลย คือพี่ก็อยากรู้ อาจจะพูดตรงๆ คือพี่ก็อยากรู้ว่า ถ้าเอาเขามาเลี้ยงจริงๆอ่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกอะไร ยังไง เป็นแบบไหน เออ จริงๆนะ พี่อยากลอง
พี่หวังสุดท้ายนะ
อืม
เรื่องที่เนี่ยจากตุ๊กตาที่เห็นอยู่เนี่ย
อืม
ถามว่าตรงเนี้ยมันคือพัฒนาการของเรื่องของขลังป่ะคะ
ถ้าถามพี่ พี่ว่าใช่ ในความรู้สึกพี่นะ พี่ว่ามันคือพัฒนาการมันคือการ up level เปลี่ยนรูปลักษณ์เพื่อให้เกิดความสบายใจ เพื่อให้เกิดความใกล้ชิดกับมนุษย์ เพื่อสร้างกำลังใจให้มนุษย์ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้มนุษย์ แต่อย่างที่พี่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นลูกเทพ หรืออะไรก็ตาม จะมาในลักษณะของการเป็นกุมารหรือกุมารีหรืออะไรก็ตาม ถ้าบนความเชื่อนี้ไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อการหลอกลวงคนอื่น ไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อการที่จะเรียกร้องเงินทองมากมายจนเกินความจำเป็นเนี่ย
อืม
แล้วทำให้คนคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนเนี่ยมีที่พึ่งทางใจสบายใจ แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน พี่ว่ามันก็ไม่แปลก ถ้าคนจะหันมาสนใจในสิ่งนี้ แต่ไม่ว่าคุณจะสนใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย ก็ขอให้อยู่บนการใช้สติในการตัดสินใจ อยู่บนการไตร่ตรองด้วยว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือมันเป็นกระแสนิยม เพราะถ้ามันเป็นจริง วันนี้คุณนิยมชมชอบ คุณติดตาม คุณทำตามคนอื่น คุณนำเขามาเลี้ยง แล้วถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา คุณไม่เลี้ยง คุณปล่อยเขาทิ้งขว้าง อันเนี้ยมันก็จะเกิดผลเสีย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะทำก่อนตัดสินใจต้องก็ต้องพิจารณาให้ดีด้วย
ดิฉันขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นในรายการคือเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล แต่ในเชิงข่าวต้องบอกว่านี่คือข่าวแปลกที่ทำให้หลายคนต้องงุนงง อยากให้คุณผู้ชมลองพิจารณาค่ะ แต่แน่นอนว่านี่คือพัฒนาการของของขลังที่มาไกลถึงขั้นนี้แล้วค่ะ ในช่วงหน้าไปฟังประสบการณ์สยองของดาราสาวเจ้าของฉายาไข่ตุ้มในช่วงปริศนาคนดังอีกสักครู่ค่ะ
กลัวมากอะในฝันคือมันแบบตีกันหลายอย่างอะมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะมินก็พยายามจะแบบลืมตาขึ้นแบบให้ตัวเองตื่นอะ
ในช่วงปริศนาคนดัง ฟังประสบการณ์สยองของดาราสาวเจ้าของฉายาไข่ตุ้ม
เท้าความก่อนว่ามินเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดค่ะบ้านอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาทีเนี้ยคุณตาเนี่ยเขาก็ซื้อที่ไว้ที่แปลงหนึ่งให้ลูกเนี่ยไปอยู่ด้วยกันก็มีทั้งหมดสามบ้านก็มีเป็นบ้านมินบ้านคุณป้าแล้วก็บ้านคุณตาคุณยาย แล้วก็อยู่ในบริเวณรั้วเดียวกันนะคะ เอ่อ ทุกบ้านเนี่ยเขาก็จะมีศาลพระภูมิมาตั้งหมดเลยยกเว้นบ้านมินเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าเออไม่ว่าศาลจะตั้งอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเวลาเราทำบุญเนี่ยเราก็ทำบุญให้หมดอยู่แล้ว เออแต่ว่ามันมีเรื่องที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ ทีเนี้ยพอไปดูดวงขึ้นมาค่ะเขาก็บอกว่า เราอะเหมือนไม่ยอมตั้งศาลพระภูมิจริงๆแล้วอะศาลพระภูมิเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายหรืออันตรายเรานะแต่ว่าเขาช่วยส่งเสริมเรานั่นแหละแต่ตอนนี้เหมือนเขาอะก็ เดือดร้อนเหมือนกันน่ะเขาไม่มีที่แบบจะทานข้าวไม่มีที่อยู่อ่ะก็เลยเหมือนถ้าเราตั้งศาลพระภูมิให้ท่านน่ะ ชีวิตในบ้านก็จะดีขึ้นทีเนี้ยเขาก็บอกว่าอาทางแก้อย่างหนึ่งคืออย่าเพิ่งตั้งศาลก็ได้ถ้ายังไม่พร้อมให้ ทำบุญก็คือ ทำเตรียมอาหารข้าวหวานอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไหว้ตั้งโต๊ะไหว้กลางกลางแจ้ง มินก็ทำ ก็ไหว้ไป เออทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะ เออแต่ว่ามินก็ยังไม่ได้ตั้งศาลอยู่ดีเพราะว่าไปดูฤกษ์มาเขาให้ตั้งวันเกิด ซึ่งแบบเดือนเดือนกรกฎาคมซึ่งตอนนั้นน่ะมันเลยมาแล้วก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยตั้งปีหน้าก็ได้นะคิดในใจอย่างนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเออถ้าถ้าฤกษ์มันไม่ดีตั้งไปมันก็คงจะไม่ดีมั้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ จนช่วงเมษาที่ผ่านมา ได้มีโอกาสกลับบ้านอีกรอบนึง ก็แบบเราก็นอนนอนหลับไปตอนกลางคืน พอตกกลางคืนอ่ะมันเหมือนแบบฝัน แล้วแบบฝันมันเป็นแบบฝันร้ายมากฝันว่าแบบรถคว่ำแบบ ทุกอย่างมันหลอนน่ะแบบคนแบบตายเกลื่อนกลาดแบบ แล้วก็ รถแบบชนกันแบบมันน่ากลัวมากอ่ะในฝันคือมันแบบตีกันหลายอย่างอ่ะมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมินก็พยายามจะแบบลืมตาขึ้นแบบให้ตัวเองตื่นอ่ะขยับตรงขยับตัวอย่างเงี้ยมันก็แบบขยับตัวไม่ได้มินก็แบบทำยังไงดีอ่ะก็เลยแบบเลือกที่จะแบบสวดมนต์นะเพราะเราแบบนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยสวดมนต์ เราก็สวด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  สวดยังไงก็ยังขยับไม่ได้อยู่แล้วมันเหมือนมีแบบ คนน่ะมานั่งทับอยู่ที่อกอ่ะ มันแบบอึดอัดมากมันแบบหายใจไม่ออกขึ้นเรื่อยๆแบบอึดอัดอึดอัดอึดอัดขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มินก็เลยแบบเอาไงดีอ่ะมินก็เลยแบบเอาเอาวะอีกรอบหนึ่งก็สวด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 จนแบบ มันเริ่มคลายออกคลายออกคลายออกอ่ะมินก็เลยเออลืมตาขึ้นมาได้แล้วมินก็แบบ มองไปข้างๆก็แบบเอ้ยมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆนะมันไม่ได้แบบบรรยากาศน่ากลัวเลยอะแต่ว่ามันความความคิดตอนนั้นอะมันยังฝังเราอยู่อะเรื่องความฝันเรื่อง แบบอกมันยังรู้สึกอึดอัดอยู่อะมินก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ปลอดภัยแล้วอะก็เลยเลือกที่จะแบบไปนอนข้างแม่อะไรเงี้ย ให้เรารู้สึกว่าเราเออ save save ตัวเอง แม่ก็บอกเอ้ยเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยนึกว่าแบบขวัญเราหายเขาว่าเออขวัญเอ้ยมากู้ขวัญเอ้ยมากู้แบบเรียกขวัญเรากลับคืนมาอะไรเงี้ยมินก็แบบเออหลับไปจนแบบตอนเช้าก็มาปรึกษาคุณแม่ว่าเออจริงๆแล้วเราควรจะต้องแบบตั้งศาลให้ท่านแล้วแหละคือท่านอะคงแค่มาเตือนว่าแบบเออลืมหรือเปล่า เออแต่ความจริงคือมินก็คุยกับแม่ว่าเออจริงๆมันมินไม่ได้ลืมนะแบบจะตั้งให้จริงๆเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ มันไม่อยากใช้คำว่าไม่เชื่อแต่ลบหลู่แต่ว่า ถ้าเราทำแล้วมันสบายใจแล้วมันดีอ่ะเราก็เลือกที่จะทำดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราแบบปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปบางทีตัวเราเองนั่นแหละจะคิดจิตตกแล้วก็อาจจะแบบไม่แฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วนั่นแหละเรื่องความฝันมันอาจจะเป็นเรื่องที่เตือนแล้วทำให้มินรู้สึกกับตัวเองว่าเออมินไม่ได้ลืมนะคะตั้งศาลเดี๋ยวมินตั้งให้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
หากคุณมีข้อสงสัยหรือว่ามีสถานที่ใดต้องการจะแนะนำให้รายการเราไปนะคะ คุณสามารถเข้ามาบอกเราได้ผ่านทาง Facebook ของรายการข่าวปริศนาท้าหลอนค่ะ และพบกับดิฉันวิชาธรวงพันธ์และเดอะวังได้ในรายการข่าวปริศนาท้าหลอนทุกวันอังคาร ห้าทุ่ม ยี่สิบนาทีทางททบห้า เพราะทุกปริศนามีเรื่องเล่า